ปกิณณกธรรม ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
เพราะฉะนั้นอกุศลจิตกับกุศลจิตเนี่ยค่ะสลับกับวิบากจิตกิริยาจิตทั้งสี่ชาติเนี่ยอยู่ตลอดเวลาอย่างรวดเร็วมากเพราะฉะนั้นการศึกษาจึงต้องเป็นลำดับจริงๆต้องรู้ว่ากำลังศึกษาเรื่องราวของจิต กำลังเป็นเรื่องราวนะคะแต่ว่าถ้าขณะนี้สติระลึกลักษณะของจิตจึงจะทราบความจริงว่าจิตขณะนั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล และก็เวลาที่เกิดโทสะก็รู้ละว่าอันเนี้ยเป็นอกุศลนะคะ
เออรู้ใช่เออเออ
แต่เวลาที่ไม่เป็นโทสะอย่างอื่นอาจจะรู้ยากเช่นโลภะเนี่ยค่ะ ตื่นมาเนี่ยจะรู้เหรอคะว่ามีโลภะแล้วเพราะเหตุว่าขณะนั้นไม่ใช่กุศล แล้วก็ไม่ใช่โทสะหรือไม่ใช่โมหะมูลจิตก็ต้องเป็นโลภะมูลจิต เพราะฉะนั้นจึงมีคำว่าแต่ หมายความว่าที่จะรู้ได้จริงๆเนี่ยค่ะต้องเป็นการศึกษาแล้วก็มีความเข้าใจขั้นการศึกษาพอที่สติจะระลึกแล้วก็ค่อยๆรู้ขึ้นอีก เพราะเหตุว่าในขณะที่สติเกิดนะคะจะให้รู้ว่า เป็นอกุศลจิตบางคนเนี่ยชำนาญชื่อนะคะพอเห็นดอกไม้สวยๆเนี่ยบอกละโลภะโลภะเรียกชื่อ แต่ว่าขณะนั้นไม่ได้รู้ลักษณะสภาพจิตที่ติดข้องนะคะก่อนเห็นดอกไม้สวยมีโลภะหรือเปล่า กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนนะคะ ยังไม่เห็นดอกไม้สวยที่ถูกใจแต่กำลังเดินด้วยความพอใจ เป็นโลภะหรือเปล่า แต่ไม่ได้รู้สึกเลย แต่ว่าพอเห็นดอกไม้สวยๆนะคะเรียกชื่อถูกว่าโลภะนี่ก็แสดงเห็นว่าเรียกชื่อหรือว่ารู้ลักษณะของโลภะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะไม่ใช่ไปรู้ลักษณะของกุศลจิตหรืออกุศลจิตแต่ต้องรู้ลักษณะที่เป็นนามธรรมหรือรูปธรรมเสียก่อน อันนี้ค่ะมิฉะนั้นแล้วเราใช้ชื่อตลอดเวลาโดยที่ไม่รู้ว่าจิตเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นโลภะขณะนั้นก็เป็นนามธรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรียกชื่อถูกแต่ว่าไม่รู้ลักษณะที่เป็นนามธรรมของโลภะ
แต่แต่เขาก็มีอยู่แล้ว
แน่นอนค่ะคือไม่มีใครเลยนะคะนอกจากสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมกับรูปธรรมสองอย่าง
ค่ะ นี่เรียนถามอกุศลจิตกุศลจิตเกิดในชีวิตประจำวัน มีมีมีท่านผู้ใดมีคำถามท่านวิทยากรไหมคะ
ค่ะประเด็นนี้คิดว่าต้องแยกนะคะ
ค่ะ
คือคนรู้กับคนไม่รู้เนี่ยค่ะถ้าพูดถึงการสะสมแล้วก็ต้องสะสมต่างกัน คือคนที่สะสมโทสะนะคะ ก็เป็นโทสะ คนจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามคนรู้มีโทสะก็สะสมโทสะคนไม่รู้มีโทสะก็สะสมโทสะคนรู้มีโลภะก็สะสมโลภะ คนไม่รู้มีโลภะก็สะสมโลภะแต่ว่าคนไม่รู้ไม่ได้สะสมความรู้
คนไม่รู้ ไม่มีปัญญา
ค่ะเพราะฉะนั้นจึงต้องแยกละเอียดไงคะว่าถ้าพูดถึงโทสะถ้าเกิดก็สะสมด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าใครถ้าโลภะก็สะสมด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าใครแต่คนที่ศึกษาเนี่ยค่ะสะสมความรู้ในขณะที่คนไม่ได้ศึกษาเนี่ยไม่ได้สะสมความรู้เลย เพราะฉะนั้นเขาก็มีโลภะมีโทสะแต่ไม่มีความรู้แต่ส่วนคนที่รู้ก็มีโลภะมีโทสะแต่มีความรู้เพราะฉะนั้นก็ต้องแยก
ค่ะอันนี้ก็คงไปเกี่ยวกับญาณวิปยุตญาณสัมปยุตด้วย
รู้ว่าเขามีโทสะนี้แล้วจะมีผลร้ายกับตัวเองแต่ไม่กล้าเตือน เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ทีนี้ ไม่ทราบว่าทำไมเขารู้ได้ขอขอคำแนะนำจากอาจารย์สุจินต์ว่าเออทำไมถึงจะ
เรื่องของแต่ละบุคคลนะคะคือว่าทุกคนเนี่ยค่ะมีความปรารถนาดีไม่ใช่แต่เฉพาะกับญาติถ้าเป็นความปรารถนาดีจริงๆและสำหรับทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสนใจที่จะศึกษาพระธรรมที่จะให้เข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริงเพื่อเจริญกุศลยิ่งขึ้นไม่ว่าญาติหรือไม่ใช่ญาติก็ตาม แต่ว่าใครก็ตามนะคะต่างคนก็ต่างเกิดมาตามการสะสม แม้ว่าจะเป็นญาติสนิท แม้แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ คงจะทราบจากประวัติของพระญาติของพระองค์ใช่ไหมคะซึ่งแต่ละท่านก็ไปอบายภูมิบ้างอะไรบ้างทั้งๆที่เป็นพระญาติของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นไม่มีคำตอบสำหรับที่ว่าทำอย่างไรนะคะแต่ว่าเป็นผู้ที่มีความหวังดีต่อทุกคนเสมอ พร้อมที่จะช่วยถ้าคนนั้นเกิดมีความสนใจที่จะเข้าใจธรรมะหรือที่จะฟังนะคะเราก็สามารถที่จะช่วยแนะนำทั้งหนังสือทั้งวิทยุหรืออะไรก็เปิดให้ท่านฟังหรือว่าแนะนำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการที่จะทำให้ท่านสนใจขึ้นแต่ถ้าใครก็ตามนะคะยังไม่แสดงความสนใจเขาจะรำคาญ อันนี้คงจะจริงค่ะเพราะว่าเสียเวลาของเขาที่เขาจะทำอย่างอื่นที่เขาพอใจ
ผมเคยเปิดนะแล้วก็พยายามแนะนำให้เขาฟังเขาบ่นว่าฟังยาก ไม่รู้จะว่าไง
พระธรรมของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆนะคะง่ายไม่ได้ แต่ถ้าไม่ใช่พระธรรมของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆก็ง่ายได้ค่ะแต่ถ้าเป็นพระธรรมจริงๆแล้วไม่มีทางที่จะง่ายเลย
อาจารย์ทำไงดีฮะมัชฌิยะเกิดอยู่เรื่อยเลย
อยากจะมีกุศลเยอะๆแน่ๆเลยใช่ไหมคะถามอย่างนี้ <laughs> ไม่มีใครที่อยากจะมีอกุศลค่ะแต่ก็ต้องทราบตามความเป็นจริงว่าต้องเป็นผู้ที่อบรม ต้องมีขันติมีความอดทนแล้วก็มีความเพียรแล้วก็มีความตั้งใจมั่น คือบารมีทั้งสิบเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในการที่เราจะเจริญกุศล แม้แต่เรื่องของเมตตาก็ไม่ใช่เพียงแต่เพียงคำแต่ต้องเป็นสภาพของจิต คือเรื่องของธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจจริงๆอย่าผิวเผินนะคะแล้วก็อย่าคิดว่าเข้าใจแล้วหรือว่าได้ยินชื่อแล้วก็เหมือนกับรู้แล้วไม่ต้องรู้กว่านั้นอีก แต่ว่าตามความเป็นจริงและเรื่องของการที่จะเข้าใจสภาพธรรมะเนี่ยค่ะมีมากแล้วก็ละเอียดขึ้นด้วยนะคะจึงจะเป็นประโยชน์จริงๆเพราะเหตุว่าตราบใดที่ยังมีอวิชชาที่จะไม่ให้เกิดอกุศลเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่อวิชชาจะน้อยลงหรือว่าอกุศลจะน้อยลงเนี่ยมีทางเดียวค่ะคือว่าอบรมเจริญวิชชาหรือความรู้ เพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ที่ใฝ่ในการที่จะเข้าใจพระธรรม ไม่ใช่เพียงแค่ฟังนะคะแต่ว่าฟังแล้วก็พิจารณาให้เข้าใจเหตุผลจริงๆ ขณะนั้นเป็นกุศลแล้วค่ะไม่ใช่คิดว่าไม่มีกุศลขณะที่กำลังฟัง มีศรัทธาแล้วก็มีสตินะคะแล้วก็เห็นประโยชน์และขณะที่ฟังและเข้าใจขณะนั้นก็เป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญา เพราะเหตุว่ากุศลไม่ใช่แค่ทานที่กล่าวว่ามีแต่มัจฉริยะ ใช่ไหมคะกุศลอื่นก็มีด้วยเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะได้พิจารณาว่าสะสมอุปนิสัยอย่างไรมา และก็อุปนิสัยทั้งหลายที่เป็นอุปนิสัยทางฝ่ายอกุศลเนี่ยค่ะจะลดลงได้แต่ไม่ใช่เราเลือกนะคะว่าเราสะสมมัจฉริยะมาแล้วก็จะให้วันนี้เรากลายเป็นคนที่ใจบุญสุนทานมหาศาล แต่ว่าเราอาจจะฝึกนะคะสละสิ่งซึ่งเราคิดว่า เราไม่เคยสละได้แต่ก่อนแต่ว่าถ้าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นทั้งๆที่อยู่กับเราก็ไม่ค่อยจะเป็นประโยชน์ อย่างบางคนเนี่ยก็อาจจะมีเสื้อผ้ามากมายนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยเก็บไว้ในตู้สักวันหนึ่งลองคิดดูสิคะว่าพรุ่งนี้เราก็อาจจะตายละ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับใครและค่อยๆคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับใครบ้างสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์กับใครบ้างแต่ก็ไม่ใช่กฎ นะคะ แต่ว่าให้ทราบว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแต่สิ่งหนึ่งซึ่งจะเกื้อกูลมากนะคะคือปัญญารู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นจะแสดงให้เห็นว่าถ้าเป็นโอกาสที่มีโอกาสจะให้คนเนี่ยเกิดปัญญาเพราะเหตุว่าเรื่องของความยากจนความทุกข์ความเดือดร้อนความพิการต่างๆเนี่ยก็จะต้องเป็นผลของกรรม และก็มีมากมายเหลือเกินค่ะคนทุกข์ยากในโลกนี้นะคะในกรุงเทพต่างจังหวัดมีมาก แต่ว่าคนยากจนคนขัดสนที่มีโอกาสจะได้ฟังธรรมะด้วยจิตศรัทธาเนี่ยค่ะก็ย่อมจะเป็นประโยชน์กับเขามาก เพราะเหตุว่าชาตินี้เขาอาจจะเป็นคนขัดสนพิการชาติหน้าเขาอาจจะเป็นมหาเศรษฐีเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นอะไรก็ได้ซึ่งมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่สิ่งหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นคนมั่งมีหรือคนจนก็คือว่าเขามีโอกาสที่จะได้ฟังพระธรรมที่จะได้เข้าใจพระธรรมไหม ไม่ว่าใครก็ตาม เพราะฉะนั้นในขณะนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนยากไร้ที่กรุงเทพที่พนมเปญที่ประเทศเขมรหรือที่ไหนก็ตาม ถ้าเขาสะสมมาที่จะได้ฟังพระธรรมอันนั้นนะคะจะเป็นประโยชน์มากเพราะเหตุว่าการช่วยทางวัตถุ ถึงแม้ว่าจะช่วยสักเท่าไหร่นะคะชาติหน้าก็ไม่สามารถจะติดตามไปได้แต่ว่าถ้าช่วยให้เขาเกิดปัญญาก็ยังมีโอกาสที่ว่าเขาจะได้เจริญกุศลยิ่งขึ้นต่อไป เพราะฉะนั้นไม่ไปกะเกณฑ์นะคะเรื่องอุปนิสัยหรือว่าที่สะสมมาแล้วแต่ให้ทราบว่าการที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมเนี่ยค่ะถ้าปราศจากบารมีแล้วแล้วก็เป็นไปไม่ได้เลย ไม่ใช่มุ่งหน้าที่จะศึกษาหรือไม่ใช่มุ่งหน้าที่จะทำแค่ทานหรือว่าคิดว่าอยากจะมีกุศลมากๆโดยที่ไม่มีปัญญา อย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นหนทางจริงๆก็คือว่าให้เข้าใจพระธรรมขึ้น แล้วก็แล้วแต่กรรมใดจะให้ผลขณะใดซึ่งเป็นสิ่งซึ่งใครก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติต่อไป
อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์สมพรนะครับ เหตุใดอกุศลจิตจึงเป็นจิตอยู่ในระดับขั้นกามาวจรจิต
กามาวจรจิตเป็นจิตชั้นต่ำอยู่แล้วนะครับอกุศลจิตเนี่ยที่จะเป็นของที่ดีไม่มีหรอกครับมีแต่ของที่เสียที่เลว เขาเรียกว่าหีนจิตกามาวจรจิตที่เป็นอกุศลเนี่ยนะหีนะแปลว่าต่ำแปลว่าเลว เลวทราม
อาจารย์มีข้อคิดอะไรไหมครับ
ค่ะคือคงต้องแยกเรื่องชาติกับภูมินะคะ
ฮะ
อย่างอกุศลจิตเนี่ยค่ะเป็นชาติอกุศลไม่ว่าจะเกิดกับใครที่ไหนภูมิไหนก็ต้องเป็นอกุศลไม่เปลี่ยนนะคะและเวลาที่พูดถึงกามาวจระภูมิก็แสดงเห็นว่าเป็นภูมิของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แล้วก็ในภูมินี้ค่ะซึ่งพูดถึงกามภูมิซึ่งเป็นที่อยู่หรือที่เกิดเนี่ยนะคะก็เป็นภูมิซึ่งเต็มไปด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเช่น ในสวรรค์ก็ดีมนุษย์ก็ดีอบายภูมิก็ดีทั้งหมดที่เป็นกามภูมิ แต่พอถึงรูปาวจระภูมิเนี่ยนะคะก็เป็นภูมิที่อบรมเจริญความสงบของจิตจนกระทั่งละความติดข้องในกามคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แต่ก็ยังมีกามาวจระจิตบางประเภทเกิดได้ตามสมควรรวมทั้งอกุศลจิตด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องทราบว่าอกุศลจิตโดยชาติเป็นอกุศลไม่ว่าจะเกิดที่ไหนโดยภูมิคือระดับขั้นของจิตนะคะก็เป็นกามาวจระจิต
อืมเข้าใจ ครับแต่ว่าหมายความว่าแม้นเข้าไปอยู่ภูมิโน้นเนี่ยชาตินั้นเขาอาจจะเกิดได้บางขณะจิตด้วยอกุศลจิตอาจจะเกิดได้เชิญอาจารย์ฮะ
ก็เราเข้าใจคำว่าภูมิอีกอย่างหนึ่งนะฮะ พอจะได้เข้าใจง่ายๆคำว่าภูมิเป็นที่เกิดของจิตนั่นน่ะท่านจัดเป็นสี่ระดับด้วยกัน ภูมิเป็นที่เกิดของสัตว์ มีสามสิบเอ็ดภูมิ อันนี้ก็หมายความว่าสัตว์ทั้งหมดที่ไปเกิดนะฮะก็สัตว์ก็คือ จิตกับรูปนั่นเองไปเกิดนั่นนะ คราวนี้ถ้าภูมิไปที่เกิดของจิตเนี่ยท่านจัดเป็นสี่ขั้นเนี่ยกามาวจรภูมิเนี่ยอกุศลเป็นกามาวจรภูมิอย่างเดียวไม่เป็นรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิหรือโลกุตรภูมินี่เฉพาะภูมิซึ่งแปลว่าเป็นที่เกิดของจิตอย่างเดียว หมายว่าระดับของจิตมันต่างกัน ต่ำที่สุดก็คือกามาวจรจิตเนี่ย เป็นอกุศลจิต แต่ภูมิอีกอย่างหนึ่งหมายว่าที่เกิดของสัตว์น่ะเช่นสัตว์เกิดที่เป็น ในกามาวจรภูมิที่มีขันธ์ห้ามีขันธ์สี่มีขันธ์หนึ่งอะไรเหล่านี้นะหมายว่าที่เป็นที่เกิดของสัตว์นะครับ อันนี้ก็ภูมิเหมือนกัน แต่ว่ามีความหมายต่างกันแต่ที่กล่าวนี่กล่าวหมายถึงภูมิเป็นที่เกิดของจิต จึงกล่าวว่า อกุศลเป็นกามาวจรจิตเท่านั้นนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอย้อนเรื่องนิดหน่อยนะฮะคือยกอย่าง นักมวยที่ต่อยได้เหรียญทองในโอลิมปิกนะ เวลาเขาดีใจเนี่ยเขาน้ำตาไหลอันนี้แปลว่าเขามีโทสะหรือเปล่าทั้งๆที่เขาพอใจ
เรื่องของจิตก็เป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะคะเพราะว่าหลายคนจะคิดว่าเวลาที่ดีใจแล้วก็มีน้ำตาไหล หรือว่าบางคนก็อาจจะคิดว่าได้รับความเมตตากรุณาจากใครจนมีความรู้สึกแบบที่ว่าทำให้น้ำตาไหลเนี่ยนะคะจะด้วยประการใดๆก็ตาม แต่ถ้าเป็นผู้ที่ละเอียดและระลึกรู้ในขณะนั้นจะรู้สึกว่าไม่ใช่มีแต่เฉพาะความดีใจอย่างเดียว จะต้องมีความรู้สึกอื่นนะคะซึ่งเป็นเหตุที่จะทำให้น้ำตาไหลด้วย อย่างเวลาที่เราหัวเราะมากๆเนี่ยนะคะ อันนั้นแน่นอนค่ะคือว่าหัวเราะแล้วก็มีน้ำตาออกมาได้นะคะแต่ไม่ใช่ในลักษณะของแบบน้ำตาไหลแบบร้องไห้จะเห็นได้ว่านั่นเป็นจิตที่ทำให้รูปชนิดนั้นเกิดขึ้นเวลาที่ดีใจมากๆ แต่ถ้าในบางครั้งที่เรารู้สึกเหมือนกับว่ามีความดีใจด้วยแต่ทำไม ปลาบปลื้มถ้าเป็นปลาบปลื้มแท้ๆก็คงจะไม่ถึงกับน้ำตาจะไหลออกมาอย่างนั้นแต่อาจจะมีความรู้สึกบางอย่างซึ่งเหมือนกับว่า เราไม่เคยจะได้แล้วเกิดได้ขึ้นมามีความรู้สึกเหมือนกับว่า ไม่ใช่เป็นแต่เพียงเฉพาะความดีใจอย่างเดียว อันนั้นก็อาจจะเป็นเหตุให้น้ำตาไหลได้ บางคนเวลาที่คิดถึงความดีที่คนอื่นทำต่อเขาเขามีน้ำตาไหลนะคะ เพียงแค่ระลึกถึงเนี่ยค่ะแต่ก็มีน้ำตาซึมๆออกมาได้นี่ก็แสดงให้เห็นว่าเขาอาจจะคิดว่าไม่คิดเลยว่าจะมีใครที่จะดีกับเขาอย่างนั้นก็ได้ อันนี้ก็จะเห็นได้นะคะว่าในเหตุการณ์อย่างเดียวกันเนี่ยค่ะจะมีทั้งปีตินะคะแล้วก็จะอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างซึ่งเป็นเหตุให้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หรือว่าน้ำตาไหลหรือน้ำตาซึมได้ทั้งนั้นค่ะต้องเป็นผู้ที่ละเอียดจริงๆเราจะใช้ความรู้ทางปริยัติไปวัดไม่ได้
แล้วแล้วสรุป สรุปแล้วก็ยังยังสรุปไม่ได้ว่ายังเป็นโทสะหรือเปล่า
ก็ต้องมีลักษณะที่ไม่ใช่ติดข้องซึ่งเป็นโลภะ
ขอบคุณครับ
ค่ะคือยังไงยังไงก็อย่าไปพยายามจับว่าใครกำลังรู้สึกอะไรนะคะเพราะเหตุว่าถ้าไม่รู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมก่อน ไม่มีทางที่จะรู้ความละเอียดเลยว่าลักษณะของนามชนิดนั้นเนี่ยค่ะต่างประเภทกันยังไง เพราะว่าเราจะเพียงแต่คิดหรือวัดเนี่ยเราจะไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะเพราะว่าเราเพียงอ่านจากตำรานะคะแต่ว่าเวลาที่สภาพธรรมะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยค่ะจะเห็นได้ อย่างบางคนไปนมัสการสังเวชนียสถานแล้วก็มีน้ำตาไหล ทั้งๆที่ที่นั่นไม่ใช่สถานที่ปรินิพพานหรืออะไรนะคะเป็นที่ตรัสรู้ค่ะแต่ก็สามารถที่จะมีคนที่น้ำตาไหลที่ถ้ำสุกรขาตาหรือไม่ก็ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้นี่ก็แล้วแต่ว่าขณะนั้นแม้แต่ผู้นั้นเองยังบอกไม่ได้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ว่าความรู้สึกขณะนั้นนะคะต้องเกิดพร้อมจิตประเภทต่างๆไม่ใช่จิตประเภทเดียว และขณะนั้นไม่ใช่ความติดข้องซึ่งเป็นโลภะนะคะเป็นกุศลแต่ว่าขณะที่เป็นกุศลเนี่ยค่ะก็ไม่ใช่กุศลนั้นจะตั้งเป็นประเภทเดียวกัน อาจจะมีการระลึกถึงเรื่องราวต่างๆแทรก แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกซึ่งทำให้มีน้ำตาไหลโดยที่ตัวเองก็ไม่สามารถที่จะแจกแจงได้เพราะเหตุว่าสภาพธรรมะเกิดดับอย่างรวดเร็ว
อาจารย์ขอเรียนถามค่ะว่า วันนั้นไปเข้ากรรมฐานแล้วก็ อาจารย์ก็ให้กรรมฐานแล้วก็ก็กราบไหว้พระรัตนตรัยแต่นี้นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าก็น้ำตาไหล ปิติป่ะฮะ
เนี่ยค่ะก็จะมีคำถามว่าปิติหรือเปล่าซึ่งคนที่น้ำตาไหลเองจะต้องตอบค่ะ
พอแล้ว
แล้วไปเข้ากรรมฐานยังไงคะ
ก็อยู่ข้างนอกมันก็ไปวุ่นกับงานทางนั้นแหละ ไม่ค่อยได้กำหนด
กำหนดอะไรคะ
กำหนดอิริยาบถสี่ค่ะนั่งนอนยืนเดิน
ค่ะ และปัญญารู้อะไร
ปัญญา
ค่ะ
ก็ดูรู้อิริยาบถ นอนยืนเดิน
คือเรื่องของการอบรมเจริญภาวนาเป็นเรื่องของความรู้นะคะเป็นเรื่องของความเข้าใจสภาพธรรมะที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏ ในขณะที่กำลังฟังเดี๋ยวนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของการอบรมคือภาวนาเพราะเหตุว่าถ้าไม่มีการฟังเข้าใจนะคะไม่มีทางเลยค่ะที่ปัญญาจะเจริญขึ้นเพราะฉะนั้นปัญญาต้องเริ่มจากการฟัง และแม้แต่การที่สติจะเกิดแต่ละขณะก็เพื่อรู้ถูกเข้าใจถูกในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ
อาจารย์ก็เห็นเคยพูดบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปเข้าเพราะว่าชีวิตประจำวันนี่ก็ปฏิบัติได้แต่ว่าสติไม่ค่อยเกิดอะ
อยากให้สติเกิดจึงไปเข้าใช่ไหมคะ
มัน
ใช่ไหมคะ อยากให้สติเกิดจึงไปเข้าใช่ไหมคะ
ก็ มันคล้ายๆมีอาจารย์ก็บอกก็จะไปฝึกปฏิบัติอะไรเงี้ย
นั่นสิคะไปเพื่ออยากให้สติเกิดใช่หรือไม่ใช่คะ
ก็คงอย่างนั้น
ค่ะเพราะฉะนั้นสติจะ
ฝึก
ไม่เกิดเพราะความอยากแต่เกิดเพราะเข้าใจ มีความเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเป็นปัจจัยให้สติระลึกถูก
ก็ธรรมะก็ยากนะ
ยากมากค่ะเพราะเหตุว่าเป็นพระธรรมที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้
ไม่ว่าถูกยากมากเลย ค่ะ ยากมากยากที่จะเข้าใจ
ทรงแสดงต้องยากค่ะ
ยาก แล้วจะขอเรียนถามอีกว่า อย่างก็บางทีเห็นนิโกเนี่ยดำดำแล้วก็เขาทำทำอะไรมาฮะทำบุญทำเหตุอะไรมาถึงได้ผิวพรรณเป็นอย่างนั้นค่ะ
ก็เรื่องของกรรมทั้งหมดค่ะ
เอ๊ะเห็น เคยได้ยินท่านอาจารย์ว่าบอกอะไรชวนะเสพโทสะมากๆเกิดไปชาติหน้าผิวพรรณจะซามจริงไหมฮะ
เรื่องของกรรมเป็นเรื่องที่วิจิตรนะคะค่อยๆฟังค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดเป็นคนผิวดำรูปชั่วนะคะกับเกิดในอบายภูมิอย่างไหนจะดีกว่ากัน
ผิวดำดีกว่า
ก็ต้องเป็นเรื่องที่ละเอียดเป็นลำดับนะคะ กุศลก็ปราณีตต่างๆกัน
กราบเรียนท่านอาจารย์ เรื่องปิติและน้ำตาไหล ให้ระลึกอยู่เสมอว่านี้ไม่ใช่เราน้ำตาไหลก็พอนะครับถ้ามีสติอย่างนี้ผมคิดว่ามันก็ยั้งในความรู้สึกที่น้ำตาไหลได้แต่โดยมากทั่วไปถ้าตามโลกียะนี่มันก็ มันก็เป็นลักษณะความปลื้มไปด้วยกันทั้งนั้นมันก็ไม่โทษอะไรแต่ถ้าลงสติปัฏฐานก็ควรจะเป็นคล้ายๆมองให้เห็นภาพว่ามันกระทบถึงรูปอย่างไร
ค่ะ ค่ะก็แสดงเห็นถึงความเกิดดับอย่างรวดเร็วของจิตนะคะ
ครับใช่
ว่าไม่ใช่มีแต่โลภะความติดข้องความปลาบปลื้มดีใจแต่ก็ต้องมีส่วนอื่นที่ทำให้น้ำตาไหล
อยากจะขอเรียนถามท่านอาจารย์สุจินต์นะคะ กรุณาอธิบายว่าราคะมีโทษน้อย คลายช้า โทสะมีโทษมาก คลายเร็วนี่ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรคะ
ค่ะ วันนี้คุณสุนานมีโลภะมากหรือโทสะมากคะ
น่าจะมีโลภะมาก
จริงๆค่ะ เอาจริงๆโดยการศึกษาเนี่ยพอจะทราบได้ใช่ไหมคะ
โลภะมากกว่า
โลภะมีมากกว่าหายช้าแน่นอนค่ะแต่ว่าไม่ได้เห็นคุณสุนานทำอะไรที่เป็นโทษใช่ไหมคะทั้งๆที่มีโลภะมาก
เป็นโทษนี่หมายถึงว่าเบียดเบียนเลยเหรอคะ
ค่ะเพราะเหตุว่าธรรมดาทุกคนเนี่ยนะคะถ้าไม่มีโลภะแล้วก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้เพราะเหตุว่าผู้ที่ไม่มีโลภะคือพระอรหันต์ เท่านั้นใช้คำว่าเท่านั้นนะคะ แล้วก็หมายความรวมถึงอกุศลธรรมทั้งหมดด้วยถ้าไม่มีโลภะแล้วอกุศลธรรมทั้งหลายก็ไม่มีอวิชชาโทสะอะไรอะไรก็ไม่มี เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยค่ะมีโลภะแบบสมะโลภะ โลภะปกติธรรมดาลืมตาตื่นขึ้นมาก็ติดข้องในสิ่งที่เห็นในเสียงที่ได้ยินในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในเรื่องราวที่คิดนึกนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของโลภะ ประจำทีเดียวแล้วก็นานๆก็แทรกด้วยโทสะ คือความขุ่นเคืองใจ แล้วแต่ระดับขั้นของความขุ่นเคืองใจแต่ว่าถ้ามีมากเนี่ยนะคะ ก็คงจะทำให้เกิดโทษคือเกิดความไม่สบายใจของตัวเองนี่ประการหนึ่งนะคะแล้วก็ยังทำให้คนอื่นพลอยไม่สบายใจด้วยด้วยกายด้วยวาจาของตนและก็ถ้ามีกำลังมากนะคะก็เป็นเหตุให้เกิดทุจริตกรรมได้ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าโทสะก็มีโทษมากแต่ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยโทสะอย่างนั้นแม้ว่าจะแรงมากในวันหนึ่งก็มีจำนวนหรือปริมาณเนี่ยไม่เท่ากับโลภะ เพราะเหตุว่าจะสังเกตได้ค่ะว่าถ้าเราโกรธมากนะคะ แล้ววันหนึ่งเราเป็นอย่างนั้นทั้งวันหรือเปล่าคะแต่ว่าโลภะนี่ทั้งวัน เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าโทสะนั้นโทษมากแต่ว่าคลายเร็วนะคะ มากกว่าโลภะซึ่ง มีโทษน้อยจริงไม่ได้เบียดเบียนใครแต่ว่ามีประจำยากที่จะดับได้ จึงเรียกว่าคลายช้า
อาจารย์ครับเคยฟังอาจารย์บรรยายว่าโทสะมีโทษมาก คลายเร็ว โลภะมีโทษน้อย คลายช้า แล้วก็มีคำนึงว่าโมหะมีโทษมาก คลายช้า ขออาจารย์ช่วยอธิบาย
ค่ะ